ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเจอกันกับน้าศาล เบ็ดซิ่งนะครับผมทริปนี้นะครับผมก็หายไปหลายวันเลยนะครับผม ก็ไม่ได้หายไปไหนครับน้าศาลโดนกักตัวครับผมสิบสี่วันเต็มๆนะก็วันนี้พาออกมาตกปลาช่อนนะครับผมก็ หลังจากกักตัวครบสิบสี่วันก็เป็นวันหยุดพอดีนะครับผมหยุดยาวพอดีนะก็กลับเพชรบูรณ์นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่เพชรบูรณ์บ้านเกิดนะ ก็เลยพาออกมาตกปลาช่อนคลองนะครับแถวนี้หมายปลาช่อนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ
Okay.
ปลาช่อนฤดูต้นหนาวแบบนี้นะต้นหนาวแบบนี้น่าจะดุนะครับผมเพราะมาคราวที่แล้วก็ค่อนข้างดุเลยนะแต่จะใช้เหยื่อตัวนี้นะครับผม อ่า ซึ่งสั่งซื้อมาจาก Shopee นะ
Okay.
เป็นขนาดสี่นิ้วนะครับผม จริงๆหางเนี่ยไม่นับก็ได้นะ ก็จะเหลือประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับผมก็มีตัวเบ็ดแถมมาด้วยนะ ซี โอ สองตัวนะครับผม ก็ จริงๆเป็นเหยื่อที่ซื้อมาไว้นานแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้ใช้นะ ก็กะเอาไว้มาตี skipping อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปลองกันดูว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าจะมีปลากัดหรือเปล่านะครับผมเหยื่อขนาดใหญ่อย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับ เหยื่อน่าใช้อยู่นะครับผม หน้าตามันก็จะเหมือนอ่า เหยื่อค่ายดังค่ายหนึ่งที่เพื่อน ทุกคนรู้จักกันนะครับผม แต่ตัวนี้มันเป็นเหยื่อจากจีนนะผมไม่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 ทราบต้นสังกัดนะครับผม แต่ก็สั่งมาแล้วนะ ลองดูครับ โอ้ไม่แข็งจัง หน้าตาน่าใช้ครับ มีตัวเบ็ดแถมให้ด้วยนะ ซี โอ มาสองตัวเลย สีขาวครับเห็นชัดดี อืมนุ่มนิ่มเชียว เชื่อว่าเขาให้แทงตรงนี้นะแต่ผมไม่แทงแบบนั้นหรอก แบบนี้แล้วกัน มันอาจจะเหมือน หน้าตาเหมือนกันกับเหยื่อค่ายดังค่ายหนึ่งนะครับผมก็อย่าดราม่านะครับผมก็ผมเป็นผู้ซื้อนะ ไม่ใช่ผู้ผลิตนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ หมายนี้ก็เพื่อนๆที่ติดตามกันมาก็น่าจะจำได้นะครับ อืมเป็นเหยื่อที่ไม่ได้มี action อะไรนะครับผม เหยื่อตรงนี้มันสร้างมาเพื่อ skipping โดยเฉพาะเลยนะ แต่เคาะแล้วเลื้อยนะครับ หมายนี้ยังสวยเลยครับ แบบนี้มันก็โอ้ย หมายน่าโดนจังเลยนะ หมายโคตรสวยครับ เหยื่อตัวนี้กอเร็วไม่ได้นะครับผมต้องค่อยๆเคาะมานะ ต้องค่อยๆเคาะสายมาครับ คือกอเร็วนี่จะมุดจะควงไปเลยนะ มันไม่ได้สร้างไม่ได้ถูกสร้างมาให้มี action นะครับ มันถูกสร้างมาเพื่อ skipping นะเหยื่อทรงแบบนี้นะ
Okay.
เฉพาะงานเลยครับ ปลาจิบในป่าครับ จะลองเล่นรูนี้ดูครับผม เผื่อมีตัวนะ เข้าลำบากนิดนึงนะ ไม่น่ามีนะ โดนครับโดนเลย โดนเลย ใสสวย อือหือหลอดฟังงานไม้ครับ หลอดเลย หลอดฟังงานไม้ครับวันนี้ แอร์เกียร์บล็อกนะ เปิดคลิปด้วยเหยื่อยางครับแต่มาเกมด้วยงานไม้นะ โอเค สวยสวยอยู่ครับ อืมต้นตับเลยสุดยอดครับผม ทอดแห้วเนาะนี้ ตามต่อครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็กลับมาที่เหยื่อยางเหมือนเดิมนะครับผมเปิดคลิปด้วยเหยื่อยางก็ต้องจบด้วยเหยื่อยางนะ
Okay.
ก็ ยังไม่มีตัวกัดนะ เหยื่อยาง โอเคเราไปลุยกันต่อครับ <coughs> เดี๋ยวเราลอดแห้วเราครับ ส่วนเหยื่อที่ทำให้เราลอดแห้วก็ ขาดไปซะแล้ว โอเคมาลุยกันต่อครับก็เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะตีในวันนี้แล้วนะครับผม ดูซิว่าเหยื่อยางตัวใหญ่เราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ โอ้โหนู่นนู่นนู่นไกลเลยเอ้าตีไปงั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยตามตามไอ้ป๊อกตามครับ ไม่กล้ากัดหรอก ตัวพอกับเหยื่อเลย กัดครับ อยู่สิ อยู่สิโอ้ยใหญ่ด้วย โอ้โหครับไซโลเลย ส่งน้อยไปหน่อยครับผม โอ้โหไม่น่าใจร้อนเลยอ่ะ มีตัวกัดครับ อืมเสียเซลล์เลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ไม่ได้แล้วครับต้องหาที่ยืนตีหมอๆแล้วนะมีมียักษ์ซ่อนอยู่เหมือนกันครับ โอ้โห ที่แรกเห็นมันกัดลูกปลานะครับผมนั้นแต่มันกัดไม่แรงนะ ผมก็เลยคิดว่าเป็นตัวเล็กครับผมก็วัดกะว่าวัดทิ้งวัดขว้างแหละ ก็คงไม่ติดแต่ พอโดดโชว์ตัวเท่านั้นแล้วครับถึงรู้ว่าเป็นตัวใหญ่นะ โอ้ใหญ่กว่าตัวแรกที่ได้ครับ ชายน้ำตื้นด้วยนะตรงนั้น โอ้จะมีอีกไหมเนี่ย เราก็ลืมตัวครับว่าเราใช้เหยื่อตัวใหญ่นะเราก็ส่งน้อยไป อืม หมายนี้หมายนี้กับ จุดข้างหลังนี้ครับผมเท็กซัสน่าจะได้เรื่องเลยนะ ลองฝั่งนี้บ้างนะ อุ้ยกัด กัดครับ อุ้ยอุ้ยอยู่ เอาเลยแล้วกันอยู่ครับผม อยู่ครับ
Okay.
โอ้โหตัวนิดเดียวครับผม
Nope.
นี่ครับผม เหยื่อสี่นิ้วนะ โอ้รู้สึกว่าคันโค้งถึงโคนคันเลยนะกลัวขาลอกจะหักนะ ดูตัวเหยื่อครับตัวปลาครับ โอเคครับผมรอดแห้วด้วยเหยื่อยางนะครับวันนี้แต้มที่สองของเราครับ พอมีเวลาอีกหน่อยครับเดี๋ยวตามดูต่อนะโอ้เสียดายตัวใหญ่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้พอตีไปไม้เดียวกัดเลยนะนั่นเป็นตัวเล็กครับ โอเคสุดยอดครับผม โอ้ไม้หลุมนี้น่าเล่นเท็กซัสจังเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันลึกมันตื้นแค่ไหนนะครับ ใต้กอไผ่นี่ไม่น่าพลาดเลยนะ ติดแล้วติดแล้ว หมดสิทธิ์แล้วครับถ้าติดอะไรนี่คือหมดสิทธิ์แล้วนะ ครับผมก็โอเคตอนนี้ก็สิ้นแสงแล้วนะครับผมต้องกลับบ้านแล้วนะ ก็สรุปจบที่สองแต้มนะครับผมงานไม้เก็บไปหนึ่งแต้มนะแล้วก็ จบด้วยเหยื่อยางอีกหนึ่งแต้มนะครับผมทำหลุดไปอีกตัวหนึ่งนะตัวใหญ่เลยครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ